ดีมีออยเพราะว่ามาจากพระนครศรีอยุธยาเจอเรือดีไม่ธรรมดาจากวัดมงคลนิมิตพระครูสุตตะรัตนภาพพระครูหนุ่มวัดมงคลนิมิต
สมุทรปราการออกมาเลย
แต่ดังสนั่นหวั่นไหวร่องน้ำแดงเป็นการพายชิงชนะเลิศประเภทก2เหลือ3ฝีพายโอเพ่นในปีนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพจุฬารักษ์วัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจออัครมงคลนาวาบางเสาโถมงคลนิมิตพายบทพายเบียดเอาไว้ต่างคนต่างพายเพราะว่าวันนี้ไม่ธรรมดา2ต่อจุฬารักษ์ประสงค์นิดบอกว่ามาไม่เต็มที่แต่หมาวันนี้ไม่ธรรมดายักษ์เขียวอย่างคุณเอิร์ธนากรบอกว่าพายแหลงแสงนำมาพายแหลงแสงนำมาหลวงพ่อพระคุณหนุ่มว่ายังไงไล่บทไล่เบียดเหลือดีอัครมงคลนาวาปีกันมาปีกันมาแต่จะตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันเรือดีศรีอยุธยานาวเท จุฬารักษ์เรือดีมีออยเพราะว่ามาจากพระนครศรีอยุธยาเจอเรือดีไม่ธรรมดาจากวัดมงคลนิมิตพระครูสุตตะรัตนภาพพระครูหนุ่มวัดมงคลนิมิตอัครมงคลนาวาไล่ตามไล่บี้ตีตามขึ้นมาเรือดีเรือดีแห่งของสำโรงของสำโรงบางเสาธงไล่บี้ขี่ทันหรือไม่ทัน
เอาละเรือดีบอกว่าสมุทรปราการครับบอกว่าปลาสลิดอร่อยเป็นบางบ่อไล่บนไล่บี้ไล่กันที่เจอใครไม่เจอเจอเรือดีถ้าดีคนดีพระนครศรีอยุธยานั่นคือเทพจุฬาลักษณ์กับไผ่แหลมแจ้งนี้คดีรอดปลอดภัยเรือปากกามงคลอัครมงคลก็ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ระเบิดแล้วระเบิดแล้วกอดได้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 กอดแล้วจะแซงได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้เพราะตอนนี้พระครูหนุ่มไล่เบียดขึ้นมาพระครูหนุ่มไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาดึงเหนียวดึงดึงดึงเหนียวดึงดึงแต่ยักษ์เขียวไม่เหลียวมองหลังบอกว่าระยะนี้เทพจุฬาลักษณ์กระชากหนีแล้ว
ที่ว่าจะหนีพ้นไม่พ้นเอาแล้วครับต่างคนต่างดึงต่างคนต่างกระชากต่างคนต่างไม่มีใครวางใจยังไม่มีใครวางใจอัครนาวาก็ยังไล่พี่อยู่ยังไล่พี่อยู่จุฬาลักษณ์จุฬาลักษณ์จุฬาลักษณ์ก็ยังหนีอยู่ยังหนีอยู่มงคลนี่มงคลนี่มงคลนี่จุฬาลักษณ์หนีเข้า เส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับเทพจุฬารักษ์เป็นเรือชนะเทพจุฬารักษ์เป็นเรือชนะ